รบกวนพี่จุดๆไม่จำเป็นต้องไปออกรายการเคลียร์แล้วครับเสียเวลาเหมือนกันหมดทั้งคนสัมภาษณ์คนนั่งสัมภาษณ์ยิ่งคนชื่อรักอะคิดอะไรไม่ทราบตัวเองอยากมาหาอาจารย์น้องแท้ๆเอาน้องไปเผาซะแมนมากไม่ต้องไปเรียกอาจารย์ ถ้าที่สุดของเจ้าหน้าที่รัฐทำงานลำเอียงถวายฎีกาโอ้โห โอ้คุณเจ็บซี่โครงคนสิถวายฎีกาแล้วได้สู่บ้านนี่ ถวายฎีกาเลยครับเรื่องนี้มันไม่ได้อะไรมากเขากลัวไปขัดผลประโยชน์เลยกดอีกฝั่งให้เป็นจำเลยสังคมอย่ายอมนะครับ จะไปถวายฎีกาแล้วสู้บ้านนี้เอา ขออนุญาตนะคะเจ็บซี่โครง เขาจะไปถวายฎีกาแล้วเตอ
แล้ว
เป็นเอาลายเลยนะสูบันนี้ฮะ ไปฟ้องฮ่องเต้ก่อนไหม เดี๋ยวสูสีได้เฮามารับเรื่อง ฮะ วันนี้ยังไม่ได้เป็นฮองเฮาเลย ผู้ใดนี่ ปาดพอสิไปฟ้องฮ่องเต้สิไปฟ้องกันตายตายสูสิไปถวายฎีกาแล้วบัดนี้โอ้ตาย มันโป๊ะค่ะซอ
ก็ รายการวันนี้ก็ ตอกย้ำคำพูดที่เราเคยพูดไปไงคนโกหกมักจะลืมคำพูดตัวเอง
ดี ใช่ สู้ถวายฎีกาละสู้ เห็นอะไรบาทนี่ โอ้ตายแล้ว เขาโอเคปะเขาโอเคไหมแบบ สภาพจิตใจอะไรโอเคไหม เขาโอเคใช่ปะ ฉันไม่เคยทำเคสไหนละฉันรั่วขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> อะไรอ่ะคุณแม่ ดูเพจอีซอเอาอะไรลง อีซอเอาหลักฐานลงเหมือนกันนะคะ สิ
ลักษณ์ตอนที่ทนายธรรมราชโทรมาหาอาจารย์ลักษณ์ไหมอาจารย์ลักษณ์อยากได้คำตอบตรงนี้ค่ะ มีการอัดเสียงไหมคะ
ก็เดี๋ยวมันมีหลักฐานอยู่แล้วเอาไปมอบให้ผมก่อน
คุณต้องตอบก่อนว่ามีการอัดเสียงไหมคะ
คืออาจารย์รักรู้อยู่แล้วครับอาจารย์รักก็พูดได้ครับ
อาจารย์ลักษณ์รู้ไม่รู้แต่ดิฉันไม่รู้มีการอัดเสียงไหมคะ ตอนที่คุณโทรมาคุยกับอาจารย์ลักษณ์อะค่ะ
เดี๋ยวเอาประเด็นนี้ก่อนประเด็นที่บอกว่ามี
เอาประเด็นมีการอัดเสียงไหมคะ มีการอัดเสียงไหมคะ
ในการสนทนาผมกับ อาจารย์รักนี่ครับคือมีการอัดเสียงทุกวลีครับทุกวลีเลย
แสดงว่าเวลาคุณโทรมาหาอาจารย์ลักษณ์คุณอัดเสียงอาจารย์ลักษณ์ไว้ใช่ไหมคะ
ทุกวลีครับเพราะว่ามันเกี่ยวในเรื่องใจครับ
ทุกวลี แล้วคุณขออนุญาตก่อนไหมคะ
ติดอ่างเลย
คุณเป็นทนายความคุณขออนุญาตเวลาคุยเนี่ยขออนุญาตก่อนอัดเสียงไหมคะ
ก็คือในการอัดคลิปเสียงเนี่ยคือมันเป็นการอัดจากโทรศัพท์ของผมและผมไม่เคยเอาไปเผยแพร่ที่ไหนมันจึงไม่ได้มีความผิดอะไรครับ ถ้าเกิดผมอัดแล้วผมเอาไปเผยแพร่โดยที่เจ้าตัวเขาไม่ได้อนุญาตเนี่ย จึงจะมีความผิดตามกฎหมาย ในการอัดคลิปสนทนาในโทรศัพท์เราไว้เนี่ย เราจะคุยกับใครก็ตามแต่แล้วเราอัดไว้เนี่ยไม่ผิดอะไรครับ แต่ถ้าเราเอาคลิปที่สนทนากับบุคคล ผู้สนทนาเนี่ยไปเผยแพร่โดยที่เขาไม่อนุญาตเนี่ยอันนี้จึงจะผิดกฎหมาย แต่สามารถเอาไปเป็นพยานหลักฐานใน
ไปศาลแล้วค่ะไปศาลก่อน
เอาไปศาลก่อน
ไปศาลก่อนนี่ไม่ได้สำคัญนะไปเรื่องศาลก่อน
เอาโอเคเดี๋ยวเอางี้แล้วกันเอาเป็นว่ามีคลิปเสียงสนทนาต่ออาจารย์ลักษณ์แต่ไม่เคยไปเปิดเผยที่สาธารณะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปยื่นฟ้อง เดี๋ยวผมจะยื่นฟ้องแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ
อ๋อเดี๋ยว
ขอ
จะไปไหนคะคุณ
เราต้องไปศาลก่อนเนาะ
เดี๋ยวต้องไป
คุณทนายทำไมรีบไปจัง
คุณทนายทำไมรีบไปเอาแม่นกมาพูดหน่อยสิแม่นกคะแม่นกไหนๆก็ส่งเสียงมาแล้วแม่นกเป็นคนไลฟ์แล้วก็บอกว่ามีเสียงใน
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไปว่ากันชั้นศาลครับมันเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะไม่ทันครับเนาะ
จะไปไหนคะจะรีบไปไหนคะจะรีบไปไหนคะ
ไม่เดี๋ยวยื่นฟ้องไม่ทันเพราะเอกสารเสร็จแล้ว
ติดอ่างเลยมึง
จะไปยื่นฟ้องใครที่ไหนตอนนี้เวลานี้จะไปไหนคะ
ก็ยื่นฟ้องพิธีกรแล้วก็ผู้ประกอบกิจการสื่อรวม7 คนตามที่ผมกล่าวเบื้องต้นนะครับ
อ๋อยื่นฟ้อง
ศาลค่ะแต่ไม่ทัน
อ๋อจะรีบไปไหนคะแม่นกจะรีบไปไหนคะมาคุยกันก่อนค่ะ
เขาจะไปศาลค่ะ
อ๋อ
สะบัดแตกแล้ว
รีบเชียวนะ
ว่ามีคลิปเสียง นะเอาว่า
รีบเชียวนะคะคุณแม่
ผมอาจจะรักแต่ผมไม่เคยเปิดเผยแล้วก็ไม่เคยบอกว่ามีคลิปเสียง ในห้องสนทนาหรือว่าในห้องแต่งตัวนะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน
คุณแม่พูดนะคะ ว่ามีคลิปเสียงในห้องแต่งตัว คุณแม่พูดชัดเจนนะคะวันนั้นในไลฟ์สด
ไม่มีครับ
ชัดเจนค่ะพูดค่ะ หลักฐานมาจากพวกคุณทั้งหมดค่ะ
ในไลฟ์สด
ในไลฟ์สดพูดค่ะว่ามีคลิปเสียงแม่จำได้มีคลิปเสียงเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อกช็อกแน่ๆในห้องแต่งตัวมีค่ะมีค่ะคุณแม่พูดค่ะ
ฉันลืมตัวฉันออกรายการอยู่ฉันลืมตัว
ไม่ดูเหรอคะคุณแม่พูดเองไม่ได้ดูเหรอคะ ว่ามีคลิปเสียงห้องแต่งตัวคุณแม่พูดไม่ใช่เหรอคะ เสียงคุณแม่ออกจะเข้ากระดูกข้างในขนาดนั้นอ่ะ
วันนี้คนที่เข้ามาในไลฟ์อาจจะตามมาเพราะว่าพาดหัว ใบโปรยนะคะ ที่ทำไป วันนี้พาดหัวใบโปรยน่าสนใจมากเลย ก็ อ่านให้ฟังอีกรอบนึงระหว่างที่แบบเข้ากันมานะคะ หลายคนอาจจะมาตามมาจากใบโปรยค่ะ ที่บอกว่า นิรมิตเทวาจุติเปิดเรื่องราวการข่มขู่ ให้ใส่ร้ายอาจารย์น้องไนท์ ออกรายการดังวงเล็บมีคลิป
มีคลิป
เข้าใจว่าหลาย
ต้องบอกว่ามีทั้งคลิปทั้งเสียง
อันแน่
ครับ ความจริงก็คือความจริงเราไม่กลัวการโจมตีเพราะคุณโจมตีเรามาตั้งนานแล้วเรามีคลิปเสียงด้วยนะ
คลิปเสียง
คนพูดคำนี้แต่ละคนนี่มีแต่อะไร
ถ้าเกิดได้
ความจริงก็คือ
เรามีคลิปเสียง ครูปรีชาเข้า
การอัดเสียง
ก็สุดแล้วแต่เขาอ่ะเขาอยากให้ประเทศไทยจดจำเขาแบบไหน
เขาอยากให้ประเทศไทยจดจำเขาแบบไหนก็เอาค่ะคุณแม่ ความจริงก็คือความจริงดูครูปรีชาทุกวันนี้นี่เป็นยังไง เขาเป็นทุกข์ค่ะ เขาเครียดค่ะ เครียดจนผมร่วงหมดแล้ว คลิปเสียงที่อัดเสียงโปรดิวเซอร์เคลียร์ชัดๆมาหรอนี่เขาไม่ได้อนุญาตนะเดี๋ยวคุณก็จะโดนอีกเรื่องอะค่ะ รายการเขาอุตส่าห์ไม่อะไรกับคุณแล้วคุณให้สาวกคุณโทรไปขู่เขาว่าจะนั่นจะฟ้องอย่างนั้นอย่างนี้รายการก็เลยว่าจะฟ้องก็ฟ้องเลย ซึ่งเขาก็ชี้แจงกับคุณตลอดโทรหาคุณพร้อมกับเราเหมือนกันแต่คุณไม่มาออก เขาก็พูดในมุมที่เขาได้ข้อมูลมาทั้งสองฝั่งนั่นแหละเขาก็แย้งให้ แล้วตอนนี้มาโวยวายเหรอ อ๋อจะมีคดีจำคุก100 ปี เหรอคดีอะไรอะคะ คดีอะไร อะไรจำคุก100 ปี ตลกเนาะ ประเทศไทยมีจำคุก100 ปีเหรอคะ เหรอ แค่ออกมาพูดเรื่องแม่เรื่องที่ดินเรื่องแม่พูดเรื่องคลิปเสียงอ๋อโดน100 ปีเหรอคะ โอ้โห อันนี้คือทนายเขาเป็นคนบอกข้อกฎหมายเหรอคะหรือว่ายังไง FC อะไร FC สาวกตัวเองโทรไปหารายการน่ะเหรอ รายการเขาจะมีเบอร์พี่จุ๋มได้ยังไงเดี๋ยว FC จะมีเบอร์พี่จุ๋มได้ยังไงถ้าไม่ใช่สาวกของคุณแล้วคุณให้เบอร์สาวกคุณไป เบอร์โปรดิวเซอร์ไม่มีใครมีนะคะถ้าไม่ใช่ผู้ร่วมรายการเพราะเขาจะต้องโทรหา อุ๊ยโป๊ะอีกแล้วว่า โป๊ะอีกแล้ว เบอร์พวกนี้ FC คุณจะรู้ได้ยังไง มันเป็นเบอร์ของโปรดิวเซอร์ ซึ่งจะมีแค่พวกอ้อหรือพวกคุณที่รู้เพราะโปรดิวเซอร์เขาจะโทรหาคุณ FC คุณรู้ได้ยังไงคุณเอาให้หรือเปล่า โป๊ะอีกแล้วค่ะคุณแม่ ตายแล้ว อะไรเนี่ย จำคุก100 ปีข้อหาทำหม้อน้ำเชื่อมแตก <sighs> สายลับเหรอ โบ๊ะบะ จริงๆวันนี้เขาพยายามหาอะไรมาแก้เขิน <laughs> นั่งฟังอยู่ ก็ขอให้ฟังไว้นะคะแม่ นะการที่ไม่เอาคลิปเสียงเมื่อกี้อ้อฟังอ้อรู้ว่าเป็นเสียงพี่จุ๋มค่ะ เพราะพี่จุ๋มเล่าให้อ้อฟังแล้วว่ามันมีสาวกของเขาโทรมาหาหลายคนอยู่ซึ่งเขาจะรู้เบอร์พี่ได้ยังไงล่ะคะน้องอ้อถ้าคุณแม่ไม่ให้หรือทนายไม่ให้ เพราะพี่จุ๋มไม่ได้เคยให้เบอร์นี้กับสาวกอยู่แล้วค่ะมันเป็นเบอร์ของทางรายการของพี่จุ๋มถือค่ะของโปรดิวเซอร์ถือค่ะ จะรู้ได้ไงล่ะ อยากไปโหนกระแสหรือไปไหมล่ะกล้าไปปะล่ะ เดี๋ยว FC มารอเยอะนะญาติธรรมมารอเยอะนะญาติธรรมฝั่งกูนี่แหละค่ะมารอเยอะ จำตรงเขาพูดชื่อต้นอ้อแต่บอกว่าตออค่ะพูดไปว่าตออตลกตัวเองยังไม่กล้าพูดชื่อเลยใช่พูดมาสิ ต้นอ้อไปหนึ่ง พูดเลยต้นอ้อไปหนึ่งอยากดังค่ะอยากดังค่ะคุณแม่อยากดัง อยากดังมาก ส่งที่คาดผมจีจีไปให้ใส่ประชันเลยเอา ส่งมาสิคะ <laughs> ส่งที่คาดผมมาค่ะ มาเลยค่ะ เขาด่าอ้อนี่แหละ ไม่กล้าพูดหรอพูดมาเลยค่ะทนายธรรมราช เนาะ เอ๊เขาวันนั้นเขาบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวอ้อขอดูคลิปเขาก่อนนะ คลิปที่เขา ไปที่กองปราบใช่ป่ะ วันนั้นเขาบอกเองหรือเปล่านะ ว่า เดี๋ยวนะคะขอดูนิดนึง เขาระดับไหนมึงระดับไหน โอ้ฮ่ามึงเอ้ยว่าละก็ได้เนาะ ที่ก่อนเข้ารายการเนี่ยบรีฟกันอยู่ก่อนเข้ารายการทุกคนอยู่ในห้องแต่งตัวค่ะ และจะมาบอกว่าแม่ไม่ได้พูดไม่ใช่ค่ะ กูจะไปบีบกันที่ไหนคะหน้าห้องน้ำเหรอคะ ใช่ไหมพูดกับแอดมินคุณอิ๋วถูกไหมคะ มีอีกคลิปหนึ่งที่เปิดไม่ได้จากน้องดูข่มขู่ฟันว่า เท็จไว้เยอะลืมบทค่ะใช่ หลักฐานมัดตัวเองทั้งหมด ไม่ได้มีใครเลย แหม เปิดฟังซ้ำอีกรอบไหม เอาให้ตอกย้ำเข้าไปอีกนิดนึง เอาให้ตอกย้ำเข้าไปอีกนิดนึง บริจาคที่คาดผมเหรอคะส่งมา เอาแบบนั้นเอาแบบคุณแม่เลยเอาแบบนั้นเลยนะส่งมาให้เลยค่ะ หลังไมค์มาเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้ พอหน้ามันหวานแล้วมันดูฟาดมันเหวี่ยงไม่เหวี่ยงเลยอะวันนี้อุตส่าห์แบบน้ำเสียงเหมือนเดิมนะแต่หน้าแบบ ละมุนมากเลยนี่คุณโชคดีที่คุณได้เห็นหน้าละมุนของดิฉันนะคะถ้าปกติหน้าเดิมนี้จมูกกูจิกไปหน้าจอแล้วจะบอกเลย เขาบอกเองว่าอัดเสียงได้แต่เอามาเผยแพร่ไม่ได้ทางโซเชียลมีเดียเอ้าทำไมแม่เอาคลิปลับสายลับมาเผยแพร่แล้วล่ะเจ้าของคลิปเขาก็ไม่ได้อนุญาตนะคะ เอ้าไม่ได้นัดกันก่อนเหรอ ไม่ได้นัดกันก่อนเหรอ เดี๋ยวจะกรีดตาเชิดๆค่ะวันนั้น ไปโหนกระแสต้องแต่งหน้าเองค่ะถ้าไปรายการอื่นเขาแต่งให้ เขาลืมอ่านในไลน์กลุ่มหรือเปล่าวะ นี่จะไปยื่นเรื่องฎีกาเลยนะสู ปาด
จังแมนยิง
ถ้าที่สุดแล้วของเจ้าหน้าที่รัฐทำงานลำเอียงถวายฎีกาเลยครับ เขาจบอะไรมาวะคนเนี้ย ผลกระแสถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนหรือไม่มีอะไรเลื่อนก็เป็นวันที่13เลยค่ะถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะ รายการไหนก็ได้ค่ะเอาไปเลยค่ะ อยากไปออกรายการค่ะ เดี๋ยวเขาก็ว่าอีกว่า พวกนี้หากินกับน้องพวกเขาทำผิดพรบเองเขาไม่รู้ตัวหรอเขาเอาน้องออกไปพูดผ่านสื่อแล้วเขาได้รับตังค์เขาไม่รู้ตัวหรอรายการให้เงินเขา3 พฤษภานะคะใครอยากมาร่วมกับเราเจอกันที่กองปราบ 10 โมง ก่อนก็ได้ค่ะไปถึงก่อนก็ได้ค่ะ คุณต้นอ้อ คุณทักมาหลังไมค์อ้อเลยค่ะ คุณจะส่งมาแบบเหมือนของเขาเลยใช่ไหม จริงจังนะนี่ เอาเหมือนเขาเลยนะ เอาลายลูกไม้เหมือนเขาเลยนะ เอาลายลูกไม้นะ แล้วมันต้องเป็นใหญ่ๆหน่อยนะไม่ใช่เล็กนะใหญ่ใหญ่หน่อยต้องปิดตรงหัวร้านได้ตรงนี้ต้องปิดตรงนี้ได้นะ ไม่ได้เอาแบบเล็กๆนะ ไม่ได้เอาแบบเล็กเอาแบบปิดแบบอย่างเงี้ยคือมันต้องปิดตรงหัวร้านอะอย่างเงี้ย มันจะสวยมากเลย ที่ฉันใส่ทุกคนอาจจะตกใจนะเพราะมันสวยนะ มันไม่ได้หมายความว่าคนใส่ที่คาดผมลายลูกไม้จะขี้เหร่ เหมือนเขานะไม่ใช่ดิฉันอาจจะสวยก็ได้13ใครปองใครไปกองปราบเขาขู่ฟ้องอ้ออยากให้มาเยอะๆค่ะอ้อจะดูว่าเขาจะฟ้องได้สักกี่นะจะฟ้องได้สักกี่คน อยากรู้ว่าเขาจะฟ้องได้ทุกคนหรือเปล่า ใส่จริงดิ พี่หนุ่มโพสต์ล่าสุดโพสต์อะไรคะวันนี้เหรอ ยังไม่ได้ดู แกโพสต์ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วหรือเปล่า
ชวนนี่แบบว่า
ใคร
ลุงเค
ชวน พี่หนุ่มเหรอ
พูดเพราะก็หาว่าไม่ใช่ไม่เพราะ อ๋อนี่
โพสอะไรโพสตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่าคะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ผมไม่ใช่ทนายนะ
อ๋อเห็นแล้ว ผมไม่ใช่ทนายนะแต่อยากบอกว่าหลักกฎหมายเขามีเหตุและผลเขาไม่คิดไปเองเออเองเข้าใจเนาะคุณทนวย ไม่ใส่เสื้อสีม่วงค่ะ ใส่สีเป็นหนึ่ง ช่วงนี้ไม่กล้าเอาบิดาออกมาหรอกค่ะกลัวโดนแหกอีก เชื่อไหมว่าวันนั้นถ้าไปออกโหนกระแสอ้อบอกเลยว่าแม่งคนดูทางประเทศแหละ ต้องหยุดดูแหละค่ะ
เฮ้ยโพสต์ล่าสุดที่แกแคปแชทกับพี่ป๋องไม่อ่านดู
อะไรหรอ
อ่านดูอ่านดีๆอ่านแชทที่เขาคุยกัน
7 มิถุนาได้เว้ยล็อกเลยครับพูดเพราะอีกแล้วไม่ใช่มึงอ่ะครับผมเองครับผมก็ไม่ได้ถอยเหมือนพี่เสมอไปมีสุภาพบ้างแต่หน้าพี่เหลืองเหมือนรองเท้ามากนะครับโอ้ไอสัตว์ พูดจาไม่เพราะเลยครับเด็กไม่ไหว้ เด็กไม่ไหว้นะครับแบบนี้อยากเป็นเพื่อนกับเด็กเว้ยแล้วเด็กเขาเป็นเพื่อนกับมึงไหม อะไรอีกอะ อะไรพูดเพราะก็หาว่าไม่ใช่ตัวจริงพอพูดไม่เพราะก็บอกว่าลามปามตกลงเขาจะลงรายการมึงติดต่อน้องอะไรใครอะไรงงเชื่อมกล้วยลงโฆษณา <laughs> เชื่อมกล้วยเชื่อมกล้วยชื่ออะไรอ้าว เดี๋ยวก็ให้เด็กเสกให้เป็นหมาซะเลย <laughs> พี่ป๋องบอกน้องจุดๆเหรอ เดี๋ยวกูจะแคปลงไปฟ้องให้เขาฟ้องมึงไอ้เหี้ยหนุ่มมึงอย่าหาเรื่องให้กู เดี๋ยวกูจะแคปลงให้เขาฟ้องมึงคุณว่ะพอดีมึงจะได้มีเรื่องตื่นเต้นในชีวิต <laughs> คุยกับพี่ป๋อง คุยกับพี่ป๋องค่ะ เปิดคลิปคุณตาอีกรอบอยากฟังเหรอคะได้เพจอีซอไงเพจอีซอลงอ้อส่งหลักฐานให้ซอซึ่งหลักฐานตัวนี้มันมีอยู่เพราะเขาเป็นคนไลฟ์สดลงเองค่ะเราไม่ได้ไปดัดอะไรเลย คุณบอกว่าเราบีบ ก่อนออกรายการซึ่งก่อนออกรายการเราอยู่ห้องแต่งตัวพวกคุณรู้ค่ะทนายคุณก็เคยไปห้องแต่งตัวมันอยู่ติดกับห้องออกรายการเลย
ที่ทนายธรรมราชโทรมาหาอาจารย์ลักษณ์ไหมอาจารย์ลักษณ์อยากได้คำตอบตรงนี้ค่ะมีการอัดเสียงไหมคะ
ให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
ก็เดี๋ยวมันมีหลักฐานอยู่แล้วเอาไปมอบให้หมด
คุณต้องตอบก่อนว่ามีการอัดเสียงไหมคะ
คืออาจารย์ลักษณ์รู้อยู่แล้วครับอาจารย์ลักษณ์ก็พูดได้ครับ
อาจารย์ลักษณ์รู้ไม่รู้แต่ดิฉันไม่รู้มีการอัดเสียงไหมคะตอนที่คุณโทรมาคุยกับอาจารย์ลักษณ์อะค่ะ
เดี๋ยวเอาประเด็นนี้ก่อนประเด็นที่บอ
พี่ดา
ประเด็นมีการอัดเสียงไหมคะมีการอัดเสียงไหมคะ
กว่ามี
ตอนนี้ดิฉันนั่งอย่างนี้แหละดิฉันอยู่ข้างๆอย่างนี้
ใน การสนทนาผมกับ อาจารย์ลักษณ์นี่ครับคือมีการอัดเสียงทุกวลีครับทุกวลีเลย
แสดงว่าเวลาคุณโทรมาหาอาจารย์ลักษณ์คุณอัดเสียงอาจารย์ลักษณ์ไว้ใช่ไหมคะ
ทุกวลีครับเพราะว่ามันเกี่ยวในเรื่องใจครับ
ทุกวลี แล้วคุณขออนุญาตก่อนไหมคะคุณเป็นทนายความคุณขออนุญาตเวลาคุยเนี่ยขออนุญาตก่อนอัดเสียงไหมคะ
ทุกวลีเลย ก็คือในการอัดคลิปเสียงเนี่ยคือมัน
ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นก็ได้เตอร์
เป็นการอัดจากโทรศัพท์ของผม
มันไม่เสีย
และผมไม่เคยเอาไปเผยแพร่ที่ไหนมันจึงไม่ได้
มด
ไม่ขึ้น
มีความผิดอะไรครับ
ไม่ขึ้นเลยเหรอขึ้น
ถ้าเกิดผมอัดแล้วผมเอาไปเผยแพร่โดยที่เจ้าตัวเขาไม่ได้อนุญาตเนี่ย จึงจะมีความผิดตามกฎหมายในการอัดคลิปสนทนาในโทรศัพท์เราไว้เนี่ยเราจะคุยกับใครก็ตามแต่เราอัดไว้เนี่ยไม่ผิดอะไรครับแต่ถ้าเราเอาคลิปที่สนทนากับบุคคล คู่สนทนาเนี่ยไปเผยแพร่โดยที่เขาไม่อนุญาตอันนี้จึงจะผิดกฎหมาย
สายลับแม่ผิดแล้วนะสายลับแม่ผิดแล้วนะแม่มัดตัวแม่เลย
ทนายฝั่งตัวเองออกมาพูดเองเลย ว่าการทำนี้ผิดกฎหมาย
ทนายฝั่งคุณออกมาพูดเองคุณก็เสือกทำเอง
ว่ามีคลิปเสียงสนทนาของอาจารย์ลักษณ์แต่ไม่เคยเปิดเผยที่สาธารณะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปยื่นฟ้อง
ฉลาดสุด
เดี๋ยวผมจะยื่นฟ้องแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวจะไปไหนคะคุณ
เราต้องไปศาลก่อนเนาะ
เดี๋ยวต้องไป
แล้วคุณทนายทำไมรีบไปจัง
คุณทนายทำไมรีบไปเอาแม่นกมาพูดหน่อยสิแม่นกคะแม่นก
เพิ่งเห็นพี่ตาจี้ขนาดนี้
มาแล้วแม่นกเป็นคนไลฟ์แล้วก็บอกว่ามีเสียงใน
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไปว่ากันชั้นศาลครับมันเอาแต่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะไม่ทันครับเนาะ
จะไปไหนคะจะรีบไปไหนคะจะรีบไปไหนคะ
ไม่เดี๋ยวยื่นฟ้องไม่ทันเพราะเอกสารเสร็จแล้วครับ
อ๋อจะไปยื่นฟ้องใครที่ไหนตอนนี้เวลานี้จะไปไหนคะ
ยื่นฟ้องพิธีกรแล้วก็ผู้ประกอบกิจการสื่อรวม7 คนตามที่ผมกล่าวเบื้องต้นนะครับ
อ๋อยื่นฟ้อง
ศาลค่ะแต่ไม่ทัน
อ๋อจะรีบไปไหนคะแม่นกจะรีบไปไหนคะมาคุยกันก่อนค่ะ
เขาจะไปศาลค่ะ
ไม่พอใจน้ำเสียงไม่พอใจ
รีบเชียวนะ
ว่ามีคลิปเสียง นะเอาว่า
รีบเชียวนะคะ
พี่ตาส่งซิกให้อ้อแบบ ขยี้ต่อ
ว่ามีคลิปเสียง ในห้องสนทนาหรือว่าในห้องแต่งตัวนะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน
คุณแม่พูดนะคะ ว่ามีคลิปเสียงในห้องแต่งตัว คุณแม่พูดชัดเจนนะคะวันนั้นในไลฟ์สด
ไม่มีครับ
ชัดเจนค่ะ พูดค่ะ หลักฐานมาจากพวกคุณทั้งหมดค่ะ
ในไลฟ์สด
ในไลฟ์สดพูดค่ะว่ามีคลิปเสียง แม่จำได้มีคลิปเสียงเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อกช็อกแน่ๆในห้องแต่งตัวมีค่ะมีค่ะ คุณแม่พูดค่ะ
คลิปเสียงที่ไหนครับ
คุณแม่พูดเองในไลฟ์สดคุณทนายไม่ได้ดูเหรอคะคุณแม่พูดเองไม่ได้ดูเหรอคะ
อ่ะ
ว่ามีคลิปเสียงในห้องแต่งตัวคุณแม่พูดไม่ใช่เหรอคะ กระดูกข้างในขนาดนั้นอะ
วันนี้คนที่เข้ามาในไลฟ์อาจจะตามมาพบ
ฟังเสียงแอดมินแล้วดันรู้สึกดัดจริต เป็นคนฟังเสียงคนดัดจริตไม่ค่อยได้ ทำไมหน้าผากป้าเขาใหญ่จังครับหน้าผากเขาไม่ได้ใหญ่ค่ะแค่ว่าผมเขาร่วงเยอะมันก็เลยเถิกขึ้นไปข้างหลังมันก็เลยดูใหญ่ อุ้ย ขอโทษ ลืมตัวอีกแล้ว
บูลลี่
ไม่ได้บูลลี่ ทนายพูดเองว่าการอัดคลิปเสียงอย่างเงี้ยเอามาเผยแพร่ไม่ได้แต่คุณก็ทำเองซะงั้นไม่คุยกันก่อนหรอ ไม่นัดกันก่อนหรอ ฮะ เขาอายุเท่าไหร่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ <laughs> ผมเป็นมุสลิมผมยังรู้เลย เห็นไหมคนมุสลิมเขาก็ยังออกมาหัวเราะเยาะเลย หัวเราะเยาะคนพวกนู้นขอบคุณนะคะพี่ถึงจะเป็นคนละศาสนาแต่ว่า คือเรายังเห็นถึงความไม่ถูกต้องถ้าคนพวกนี้เอาศาสนาอิสลามไปทำแบบนี้อ้อบอกเลยว่ามึงโดนก้อนหินปาจนตุยทั้งบ้านอ้อบอกเลย ใช่ไหม พรุ่งนี้รอดูนะประมาณ8 โมงเช้าค่ะทนายอนันต์ชัยจะลงคลิป เล่าเรื่องประวัติความเป็นมานะคะ หนูเป็นมุสลิมติดตามเรื่องนี้มาตลอด ใช่ไหม อ้อถึงบอกว่าถ้าเป็นศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะอ้อชื่นชมตรงนี้เลยที่เขาเนี่ยรักในศาสนาเขามากๆคือปกป้องก็ปกป้องสุดๆนะคะ ทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีอันนี้ใช่ที่สุดนะคะแต่ตัวบุคคลไหนที่มันเลวเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับศาสนาแต่คนเลวชอบเอาศาสนามาหากินมาหาผลประโยชน์อันนี้คือเลว ถ้าเป็นอิสลามนะ เอาบอกเลยว่า พวกนี้โดนปาหินทำอะไรแบบนี้ปะล่ะเอาคำสอนมาผิดเพี้ยนมาเปิดคอร์สไหม พระอัลเลาะห์บอกว่าเชื่อมจิตได้มีปะเขาก็ไม่เอามาทำเขาไม่ทำเลยค่ะ ทำไม่ได้เลยค่ะ เขาเคร่งมาก แต่ศาสนาพุทธบ้านเรา คือสำนักพุทธก็ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรไม่ได้ โอ้คืออ้ออยากให้ ตอนเนี้ยกรมศาสนาหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับพุทธไม่ทำอะไรประชาชนเองก็ต้องออกมาปกป้องศาสนาเราอ้อบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ และก็โอเคแหละอาจจะขอบคุณเขานิดนึงที่เขาออกมาทำพฤติกรรมแบบนี้จนทำให้คนไทยเนี่ยหันมาสนใจและปกป้องศาสนาพุทธมากขึ้น
ตื่นตัว
เขาตื่นตัว และพวกอ้อก็กัดไม่